ตัวต่อไปนะครับเชิญเลยครับ ตัวนี้เองก็จะเป็น ตัว cobot นะครับวัตถุที่จะจับเนี่ยหรือว่าสินค้าเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นกล่องกล่องกระดาษเราเรียก carton นะฮะซึ่งตัวนี้จะได้น้ำหนักสูงสุดคือ สามสิบ กิโล ใช้การจับด้วยการใช้เป็น suction cup หรือเป็น vacuum ทำโปรแกรมง่ายเพียงเรารู้ขนาดของพาเลตนะกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับ ขนาดของสินค้ากว้างคูณยาวคูณสูงนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะวางกี่ชั้นนะ ด้วย cycle time เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ปรึกษากันนะครับให้มันตอบโจทย์งานผลิตของท่านทำไมต้องเป็น cobot เพราะว่า cobot เนี่ยก็จะมีความปลอดภัยนะครับเมื่อมีการชนก็จะหยุดเพราะฉะนั้นเรื่อง safety เป็นเรื่องสำคัญในการเรื่อง material handling นะครับอยากให้ปรึกษากับ Thermal Mechanics ในส่วนของ ที เอ็ม Robotics Solution หรือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งของเราเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญเรื่อง robot โดยเฉพาะเนี่ย เราจะให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับท่านได้นะครับ ครับนั่นก็คือเป็นผลงานที่วันนี้ Thermal Mechanics นำมาโชว์นะครับที่งาน TILOGLOGISTIX